สวัสดีจ้ะสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมา ไม่มาดูอะไรหรอก <laughs> วันนี้จะมาค่ายบอนซี่เลย จะค่ายบอนซี่กระถางเนี่ย4 นิ้ว เอาออกมาเป็นเดือนแล้วเพื่อนๆเอามาตั้งท่ารอจะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนเพิ่งจะเปลี่ยนไปได้สองท่าสามท่าแบบนั้นแหละ มันไม่มีที่จะวางจะอะไรก็เลยเดี๋ยวจะค่ายกระถาง4 นิ้วนะวันนี้กระถาง4 นิ้วนะแต่แต่ละต้นก็คือเนี่ยให้ดูเอาอะไรเทียบดีล่ะ เดี๋ยว ขวดน้ำก็ไม่ได้เอามา ก็คือมันสูงกว่าไม้บรรทัดนะเนาะมันสูงกว่าบางต้นก็ ไอเนี้ยมันใหญ่แล้วอะคือ มันเป็นสายตั้งแม่ได้แล้วพูดง่ายๆเลยบอนซี่ปะอ้อยนะมันไม่ใช่เบบี้แล้ว เอาง่ายๆ อันนี้ก็คือนี่ปากกาเนาะปากกาที่ป้าอ้อยเขียนเนี่ยใช่ป่ะมันใหญ่กว่ากันเยอะนี่ให้ดูต้นนี้นี่แบบเนี้ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะใหญ่กว่ากันเยอะเลยนี่ดูต้นดิ เนี่ย คือมันยาวมันก็ยาวเท่ากระทั่งมันก็คือกระทั่ง6 นิ้วที่ป้าอ้อยแบ่งปันพี่ป้านาอาเลยจ้ะแต่เพียงแค่ว่า มันอยู่4 นิ้วเท่านั้นเองเนี่ยเอาออกมาเดือนนึงแล้วนะมันอยู่นอกตู้น่าจะเดือน20 กว่าวันยังไม่เต็มเดือนดีหรอกตอนนี้ก็เลยจะเอามาแบ่งปันวันนี้เราจะไปเร็วเลยนะจ๊ะป้าอ้อยจะขายทุกกระทั่งราคาเท่ากันหมดเลยนะใครก็มาไวก็จะได้ช่วยเลือกเอาแต่บางอย่างอ่ะมันจะมีซ้ำกัน มันจะมีซ้ำกันป้าอ้อยก็อาจจะแบบหยิบอัน ต้นไหนก็ได้มันจะไม่มีอะไรที่หนึ่งที่ซ่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ให้มันเหมือนกันแล้วก็คือแบ่งปันให้เพื่อนๆได้แต่มีไม่เยอะหรอกมันจะมีบางอย่างก็มีแค่กระถางเดียวบางอย่างก็มีอยู่แค่สองกระถางหรือสามกระถางเท่านั้นพอป้าอ้อยผ้ามาได้เยอะแล้ว แต่ละชนิดอ่ะบอกแล้วหัวนึ่งผ้าได้แค่8 ชิ้น6 ชิ้น4 ชิ้น มาเริ่มจากต้นที่หนึ่งเลยหลาซี่ซิ่งจ้ะนี่หลาซี่ซิ่ง40 บาทจ้ะป้าอ้อยจะขายอยู่ที่กระถางละ40 บาททุกกระถางนะวันเนี้ย พอกระถาง4 นิ้วเอาง่ายๆเลย40 บาทนะจ๊ะค่าส่งเมาเมา4กระถางกระถาง4 นิ้วป้าอ้อยก็ใส่ได้หลังละ4 ต้น5 ต้นนะใส่ได้อยู่ใครจะรับก็ป้าอ้อยจะใส่ให้นะจ๊ะค่าส่งมาเมาที่70 บาทเนาะ นี่40 บาทต้นที่หนึ่งคือหลาซี่ซิ่ง40 บาท50 บาทพูดผิด <laughs> ขอโทษขอโทษใคร50 บาทบ้าบอกคอแตก พูดไปได้พูดไม่คิด50 บาทจ้ะ ตั้งแต่ห้วยจะออกซี่ซูนไปไอ้นี่ไงทำไอ้นี่กับยายมา <laughs> เลข40ก็เลยเอาติดมาเลยอันนี้ยศเลือดนางพิมพ์นะจ๊ะนี่ยศเลือดนางพิมพ์นี่ก็50 บาทลาซี่ซิ่งก็50 บาทนะจ๊ะ50 บาททุกกระถางแต่เดี๋ยวป้าอ้อยจะจดชื่อให้ ว่าชื่ออะไรอันนี้ยศเลือดนางพิมพ์ จำชื่อไว้นะจ๊ะมีเหมือนกันหมด ยศเลือดนี่ไม่รู้ว่ามีกี่ต้นยศเลือด นางพิมพ์นี่ หยดเลือดนางพิมพ์ก็50 บาทนี่อันนี้สูงประมาณ40 เซนให้ดูรากให้ประจักษ์เพื่อนๆจ้าเนี่ยก็บอกแล้วเขารอเปลี่ยนกระถาง แต่ไม่ได้เปลี่ยน50 บาทต้นนี้ มีซ่องต้นเลยมีทั้งก้านดำก้านไอเนี้ยป้าอ้อยไม่รู้ชื่อ เนี่ยยายใส่รวมกันไว้แบบนี้แหละ อันนี้ไม่น่าจะเป็นชิ้นผ้าน่าจะเป็นลูกไม้หรือบอนยุบแล้วโพ่ไม่รู้เลยยายปลูกเนี่ยเพื่อนๆแต่ดูรากให้ดูนะมีซ่องต้นนะก็50 บาท อันนี้ไม่รู้ชื่อหลายจุดยังไงก็บอกหลายจุดป้าอ้อยเขียนว่าหลายจุดนะจ๊ะ หลายจุดหลายจุดก็50 บาทมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางเท่ากับต้นละ25 บาทเอง มันเป็นบอนมีชื่ออะไรแต่มันยุบไงแล้วยายเข้ามาใส่รวมกันมันก็จะมีบางใหญ่กับ ไม่รู้บางใหญ่กับเดือนเมษาเปล่าใบก็กลมๆใบก็ไอ้นี้เหมือนกันนะจ๊ะอีกอันนึงดอกใหญ่อีกอันนึงดอกเล็กอะไม่รู้เนาะหลายจุด50 บาท ต่อไปอันนี้นางรักไม่ใช่นางกิรินีเทวีกิรินีเทวีนี่ก็50 บาท กิรินีไปชื่อแล้วอันนี้มัคควานหลังสั้น นี่มัคควานนี่ใช่ไหมต้นนี้ก็คือแบบ ประมาณ35-40 เซนอะ นี่มัคควานเดี๋ยวจดชื่อให้จ้ะ มัคควานหลังสั้น50 บาทจ้า50 บาทกระถาง4 นิ้วนะจ๊ะแต่เป็นไซส์ใหญ่เลย รับรอง ไม่จิ้วจ้ะ อันนี้หนุมาน ป้าอ้อยว่าเนี่ยมันเข้าเฝ้านะ อมพระพาจ้ะนี่หนุมานอมพระพา อมพระพาก็50 บาทมีซ่องต้นด้วยนะอันเนี้ยอมพระพา อมหรือเข้าเฝ้าไม่รู้ ไม่มีป้ายด้วยแต่ป้าอ้อยจำได้ว่า ป้าอ้อยผ้าทั้งคู่เลยไม่รู้ <laughs> เอาไปดูเองอมพระพาเนาะ50 บาทมีซ่องต้นเท่ากับต้นละ25 บาทเอง อันนี้ขัดสมาธิ นี่ขัดสมาธิต้นใหญ่ๆดูรากซะก่อน ขัดสมาธิ เดี๋ยวขอให้ป้ายก่อน ขัดสมาธิผ้าไว้ทุกหนุมานเลยอันเนี้ย ขัดสมาธิ นี่ขัดสมาธิก็50 บาทเหมือนกันจ้ะนี่ขัดสมาธิต้นใหญ่ไฟกระพริบนี่ดูรากโอ้โหรากสวยทุกต้น มีต้องกังวล อันนี้น่าจะเป็นชมพูพานเนี่ยเพื่อนๆชมพูพานคลองเมืองแหละ ชมพูพานคลองเมือง 50 บาทจ้ะ50 บาทนี่นะจ๊ะ นี่ ใบมีซ่องแชกเลยชมพูผ่านจ้ะ50 บาท ต่อไป อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้ ลูกไม้ไก่ ลูกไม้ไก่เนี่ยไก่กับอึ่งฝักเดียวกันที่ป้าอ้อยเคยซื้อมาแบ่งปันนะจ๊ะไม่ใช่ที่เคยซื้อเอามาปลูกเองอะ ที่มาทำคลิปให้ดูที่ว่าไส้แต่กระทั่งซี่นิ้วที่มันอยู่ในกล้องนะนั่นแหละเนี่ยคือลูกไม้นี่เอาไปลุ้นหน้าเองมี3ต้นทั้งหมด50 บาท ต้นนี้คือยักษ์กุมภกันมีซ่องต้น50 บาทหู้เต็มเลยนะจ๊ะทุกใบ มีซ่องต้นยักษ์กุมภกัน50 บาทอันนี้ก็คือคัดสมาธิเหมือนกันจ้ะ50 บาทป๊าดดูรากต้นนั้น รากเยอะมากคัดสมาธิ คัดสมาธิ50 บาทจะคัดสมาธินี้เนาะนี่เนาะคัดสมาธิ50 บาท ต้นนี้กบปั้นกบปั้นป้าอ้อยผ้าตั้งเยอะลูกโอ้โหแบบ ผ้าได้10เนี่ยกบปั้นอะ ผ้าได้เป็น10ต้นเลยนะแต่ได้ต้นเดียวเลยเนี้ยดูสิ รูปร่างมันเพ่งดูใบสิกบปั้น50 บาทจ้ะ กบปั้น ต่อไปมัคควานอีกแล้วจ้ะมัคควาน50 บาทเหมือนกันจ้ะมัคควาน50 บาท อันนี้ โอ้ยอันนี้ โอ้ น่าจะเป็นเรือนลาหุ้นเพราะป้าอ้อยเคยผ้าไว้จำได้เนี่ยเรือนลาหุ้น เรือน ลาหุ้น50 บาทจ้ะเรือนลาหุ้น ซ้ำรีไปเลยไม่ต้องมา และต้นนี้ลูกไม้ นี่เห็นปะจ๊ะเนี่ยลูกไม้ใกล้แบบนี้แล้วเนี่ยมีลูกไม้อีกยิบยิบเต็มเลยแล้วก็มีนี่ใบยาวด้วยนี่เห็นปะนี่เอาไปนั้นเอาเองจ้ะพอป้าอ้อยใส่ไว้เป็นกระโปะกระโปะนี่แหละ ลูกไม้ ลูกไม้ ต้องบอกด้วยนะอันนี้เมื่อกี้นะลูกไม้ใช่อันนี้ลูกไม้ซ่องป้าอ้อยเขียนลูกไม้ซ่องดีกว่าจะได้รู้ ลูกไม้ซ่องนี่ลูกไม้อันแรกก็คือไม่มีนึ่งนะเป็นลูกไม้ซ่องเลยนี่อ้าวเสร็จแล้วหนึ่งถาด50 บาทนะจ๊ะ ทุกอย่าง50 บาททั้งหมดอึ๊บ ดันไปก่อนชึบ ต่อไป ต่อไป อึ๊บ โอ้โหต้นนี้ใบแดงๆเยอะ ต้นที่หนึ่ง เรื่องสุริยชายนี่50 บาท ทิ้งผ้าป้าอ้อยเองเนี่ยเดี๋ยวก่อน เช็ดก่อนมือเปื้อนน้ำไม่ได้นะปากกาไม่ติด เรื่องสุริยะชาย เรื่องสุริยะชาย50 บาท นี่นะจ๊ะเรื่องนี้เนาะ บอนเรื่อง มีต้นเดียวบอนเรื่อง อันนี้ก็ซ้ำลีไป อันนี้เนี่ยรูปร่างอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าบางใหญ่หรืออะไร ไป อันนี้น่าจะเป็นบางใหญ่เนี่ยบางใหญ่จ้ะ ไอ้ก่อเมื่อกี้ก็น่าจะมีบางใหญ่แล้วต้นติดต้นหนึ่งไม่รู้อะไรบางใหญ่50 บาทจ้ะ บางใหญ่พอแก่แล้วจะเป็นน้าแดงนะจ๊ะนี่บางใหญ่50 บาท อันนี้คือหักด้านนี่หักด้านนะจ๊ะมีคนจองแล้วอยู่นะ50 บาท อันนี้ก็หักด้านจ้ะนี่หักด้านเหมือนกัน ก็50 บาทลากโอ้เดินดีจังเลย ต้นนี้ก็หักด้านเหมือนกันนะจ๊ะนี่ หักด้าน50 บาทใบอาจจะแพงเนาะต้นนี้เนาะไม่เหมือนเข้าเมื่อกี้ หักด้านป้าอ้อยกัดซี่มาแต่เด็กเลยเห็นปะ อันนี้กุมภกันยักษ์กุมภกันก็50 บาทมีซ่องต้นนะจ๊ะ กุมภกัน50 บาทนี่ยักษ์กุมภกันอ้าวเขามีป้ายอยู่ตรงนี้ป้าอ้อยไม่เห็น ป้าอ้อยก็ว่าป้าอ้อยเขียนป้ายไว้ทุกอันเลยนี่กุมภกัน50 บาท อันนี้ล่วงปู้ทิมนี่ล่วงปู้ทิม50 บาท โอ้ย มันเปียกน้ำ ปลายมันเปียก ล่วงปู้ทิม50 บาท ดูลากซะก่อน <laughs> ล่วงปูทิมจะนี่สวยๆ50 บาทนะแบบนี้เลยเนาะ ต่อไปก็กุมภกันอีกแล้วจ้ะนี่กุมภกันมีเยอะ50 บาท เพราะว่าหัวใหญ่ตั้ง3หัวป้าอ้อยผ้าไว้ พระนครนี่พระนครก็50 บาทจ้ะ พระนคร พระนคร50 บาทนี่ให้ดูนะจ๊ะนี่ ดูก่อน อันนี้หนุมานคว้างควาน50 บาท มีต้นเดียวเหมือนกัน หนุมานคว้างควาน นี่ หนุมานคว้างควาน50 บาทนะจ๊ะนี่เป็นบอนมีแข้งเด้อดูรากซะก่อน ต้นนี้ อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ต้องใส่จะเป็นมัคควานเนี่ยแพงนี้ดูใบซ้อนกันแบบเนี้ยเห็นปะ มัคควานเหมือนกันจะ50 บาทแพงนะเนี่ยดูใบซ้อนกันซ่องอัน ฮะมัคควานแพง ก็50 บาทนี่อันนี้พระราม นี่พระรามนะจ๊ะ50 บาทพระรามหู้น้อยเนี่ยจริงด้วยบอกแล้วพระรามกูกันมันไม่เหมือนกันนะ อันนี้ใกล้ราชาวดีนี่ใกล้ราชาวดีก็50 บาท ต่อไป อันนี้กวน อูไม่ใช่งาวหรอกเนาะพอสะโพกใหญ่ กวนอูก็50 บาท แซบตา กวนอู50 บาท ต่อไป อึ๊บ เดี๋ยวยกกระถางนี้ไว้ตรงนี้ก่อน อึ๊บ ต่อไปโอ้ยร้อนเดี๋ยวเช็ดเหงื่อก่อน <laughs> ร้อนเหงื่อเข้าตา ต้นนี้ก็ จะเป็นหกล่งหรือเปล่าแต่ป้าอ้อยไม่เคยพลาดนะหกล่งไม่รู้เลยเนี่ยแต่เคยพลาดเรือนลาหุ้นจ้ะเนี่ยเนาะเรือนลาหุ้นแหละ พอไม่เคยพลาดนะหกล่งอ่ะ เรือนลาหุ้น50 บาท จดก่อน เรือนลาหุ้น50 บาทนี่เรือนลาหุ้น มีรอดไม้แทงเข้มประจะนี่เรือนลาหุ้น ทาง4 นิ้ว อันนี้ อะไรอ่ะ รัตนสิ้นจดใส่ไปได้ ตะละเมจ้ะนี่ตะละเมตะละเมกุสุมา ตะละเม กุสุมา50 บาทมีซ่องต้นนะจ๊ะนี่ซ่องต้นตะละแมกุสุมานี่เนาะ50 บาท อันนี้ลูกไม้ไก่อะไรรวมกัน เป็นกอแบบนี้เห็นปะจ๊ะลูกไม้อันนี้ลูกไม้ซ้ำเนาะเมื่อกี้เป็นลูกไม้ซอกอันนี้ลูกไม้ซ้ำ ลูกไม้ซ้ำ นี่50 บาท ต่อไปอันนี้ น่าจะเป็น เพชรเจ็ดซี่ป่ะเนี่ยเพชรเจ็ดซี่ เนาะ ใช่ ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เพชรเจ็ดซี่ก็ย้อมมงกุฎอ่ะ ข้อดูก่อน เพชรเจ็ดซี่ เพชรเจ็ดซี่ผิดพลาดก็ข้อโทษด้วยจ้ะบอนด่างนี้ไม่ได้ใส่ปลายไปเลยอ่ะ เพราะว่าผ้ารวมกันหมดเลย แต่ ผ้าหรือหยุบไม่รู้แต่ผ้าเกาะเกล็ดนะไม่เคยผ้าเพชรเจ็ดซี่นะ ทำไมใบอย่างนี้นะเอาเถอะช่างเถอะปออ้อยเขียนเพชรเจ็ดซี่เนี่ย50 บาทแล้วก็ด่างดีด้วยมีลูกด้วยนะ เพชรเจ็ดซี่นี่ เห็นปะ ดูลากซะก่อน50 บาท อันนี้โอ้ยอันนี้บอนไอ้นี้ด้วย จะเอาไว้ทำแม่พันธุ์อันนี้ไผ่ทับทิมเพื่อนๆไม่ค่อยมีหรอกเดี๋ยวปออ้อยเก็บก้อนใหญ่ไม่รู้ อันเนี้ย อันนี้ต้นใดไม่รู้เลย เนี่ย แหลมๆอย่างเงี้ย มีซ่องต้น น่าจะเป็นอะไรเนี่ยใบเคี้ยวๆไปลุ้นเอาได้ไหมจ๊ะจำไม่ได้ไม่มีป้ายชื่อด้วย อ้อยเขียนจำชื่อไม่ได้นะต้องเป็นยักษ์สักต้นนี้แหละ ไม่ยักษ์ก็จะต้องเป็นบอนเก้าอะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้ สะดือแดงๆใบยาวๆเคี้ยวๆไม่รู้นะเพื่อนๆดูลากเอาไปลุ้นเอาจำชื่อไม่ได้ก็50 บาท พระนครนี่50 บาท พระนครต้นไม่สูงนะจ๊ะประมาณคืบกว่า พระนคร ต้นไม่ใช่เส้นได้ต้นการทูบ ประมาณนั้นอันนี้ก็เรือนลาหุ้นนี่ไง เห็นปะเนี่ยมันไม่ใช่หกล่งนะจ๊ะมันกัดหมาแบบนี้เนี่ยเรือนลาหุ้น เพราะป้าอ้อยไม่เคยผ้าหกล่ง แต่เรือนลาหุ้นนะผ้าอยู่ มีเรือนลาหุ้นกับอะไรนะคุณซี่โคชคงอะไรเนี่ยแต่ยังไม่ขึ้นเลย เรือนลาหุ้น วันนั้นไข่ท่ามเนาะป้าอ้อยก็ไม่มี ห้าไม่เจอไม่ได้นึกถึงกระทั่งซี่ไงจ๊ะ เรือนลาหุ้น50 บาทจะดู สวยๆต่อไปนี่มณีล้อมเพชรป้าอ้อยโอ้โหนี่จัดจานในยานนี่นี่อุ๊ยเดี๋ยวก็ ผ้าเองกับมือ ด่างสวยขนาดนี้นี่ฟอร์มยังเตี้ยอยู่นะจ๊ะประมาณ1 คืบแต่โอ้โหด่างทุกใบ มณีล้อมเพชร50 บาทนี่ใครได้ไป กระต้นพึ่งแต่เท้าการทูบมันอ่ะอันนี้มันมาที่ล่างเข้าไงแล้วบอดพวกนี้เขาโตช้าก็โอ้โหเขาซี่ซ้วยอย่างนี้ นี่ก็อีกหนึ่งต้น มณีล้อมเพชรเหมือนกันนี่อันนี้มาหน้านี้ดุขึ้นมาอีกแต่กระด้างซ้วยเห็นปะจ๊ะ มณีล้อมเพชร มณี ล้อมเพชร ก็เลือกเอาได้นะจ๊ะ50 บาท เพื่อนๆสามารถเลือกเอาได้บอนก็คือซ่องเดือน3 เดือนเลยจ้ะ มันได้เท่านี้เลยจ้ะ อันนี้ยักษ์ การุณราชฝีมือป้าอ้อยผ้าเองจริงๆมันมีหูใต้ใบนะเนี่ยยักษ์แต่มันสะโพกกว้างอาจจะแพงแต่สวยนะจ๊ะ ยักษ์การุณราช50 บาท อันนี้ เนี่ยมันอะไรว่า <laughs> ไม่มีชื่อ บางทีมันอาจจะยุบแล้วโผล่มาเนี่ยแล้วมันแบบเป็นหัวเล็กๆไง ป้าอ้อยเคยมาน่าจะเป็นมงคลปฐมเพื่อนๆ ที่ถูกไม่ต้องว่ากันนะ มงคลปฐม ป้าอ้อยจำได้ มันมีอยู่เนี่ยนี่นะจ๊ะ นี่มงคลปฐมถ้าผิดเพื่อนๆไปหาชื่อเอาเอง เราเอาชื่อไว้อันนี้มนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์50 บาทนี่ หน้าแดงๆอย่างนี้ผ้าเองนี่นะจ๊ะ ต้นนี้ไม่ต้องถามเศรษฐีสุพรรณ นี่เศรษฐีสุพรรณ นี่เอาไปรุ่นเอา50 บาท อึ๊บ เดี๋ยวต่อไป ยังเหลืออีกหนึ่งคาด ไม่ได้เปลี่ยนไงไม่มีเวลาเปลี่ยน ให้มันจบจบ เธอนะได้สัก10 ต้น20 ต้นก็ ยังดี ต้นนี้ ยักษ์กุมภกันอีกแหละกุมภกันมีได้ต้นนะจ๊ะใครจะซื้อไปทำฟอร์มกอก็50 บาทนี่กุมภกัน50 บาท อันนี้นางกิรินีเทวีนี่ก็50 บาทเห็นไหมนางกิรินี มีซ่องต้น อันนี้ดาวเพียงดินนะไม่ใช่นกหัสดายุ ดาวเพียงดินนะจ๊ะ ดาวเพียงดิน ไม่ใช่เคียงนะ ดาวเพียงดิน ถ้าเคียงดินมันก็จะเป็นสีชมพูอะไรก็ไม่รู้มันไม่ป้ายอะเข้าจบเป็นดาวเพียงดินแต่อันนี้เอ้ยดาวเคียงดินแต่อันนี้ดาวเพียงดิน อันนี้ซ่อพิญญาซ่อพิญญาไม่ใช่ ซ่าสั้นกำแพงพูดผิดใช่ป่าวะใช่สิ ผ้าซ่าสั้นกำแพงอยู่ ซ่าสั้นกำแพง นี่50 บาท ต่อไปอันนี้ปู อันนี้บอนยุบและโพ่เพราะป้าอ้อยไม่เคย ยดเลือด <laughs> ยายบอกยดเลือดนางพิมพ์ ปลายไส้ไปเลยอันนี้ปูชิว ปูชิวหรือปูชินอะไรนี่แหละ50 บาท ปูชิน50 บาท นี่ปูชิน กัดซี่ซ้วยนะอันนี้จะมาแนวดุๆเลยอันนี้ใกล้ตัวงาม คงไม่มีใครซื้อแล้วมั้งเอาไว้ตรงนี้ใกล้ตัวงามอันนี้ลูกไม้ อันนี้ลูกไม้ เนี่ยลูกไม้ซี่ ขอให้เขียนก่อนลูกไม้ซี่ ลูกไม้ ซี่ นี่50 บาทเพื่อใครจะไปปลูกสวยๆอันนี้พระยาพันวังนี่พันวัง ยังกัดซี่ไม่แจ่มแจ้งนะจ๊ะ พันวัง พันวังมีมาต้นเดียวเองนะผ้าไว้ตั้งเยอะแต่ได้ต้นเดียวนะ แปลกเหมือนกัน อุ๊ยอันนี้มณีรัตนาอะไรเดี๋ยวก่อนอันนี้วังทองวังทอง50 บาท ต่อไปอันนี้พรส่วง พรส่วงก็50 บาท บอนก้ามนะจ๊ะพรส่วง อันนี้ก็มณีล้อมเพชรเหมือนกันนี่50 บาทจะเขียนชื่อก่อน มณีล้อมเพชรซ่องต้นเลย แต่ต้นนี้ป้าอ้อยยังไม่ค่ายข้อเก็บก้อนโหด่างช่วยเดี๋ยวป้าอ้อยเอาไว้นั้นปอบก่อน มณีล้อมเพชร นี่มณี ล้อมเพชร ต้นนู้นก็มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรสวยทุกต้นจะรับรองรับประกันได้ นี่มณีล้อมเพชร เสร็จ แล้วมาใส่ทำไมซ่องอันต้องใส่อันนี้ ละมือเนี่ย สวยทั้งคู่อันนี้ใบเรื่องเอาออก ต้นมันยังเล็กป้าอ้อยก็อาจจะยังไม่ส่งให้ไปนี่ เห็นปะสวยทั้งคู่50 บาทอันนี้นะดุอันนี้นะชมพูชมพู มาอันเดียวกันมาหัวเดียวกัน ไม่มัวจะ อันนี้ยังไม่ค่าย อันนี้ชื่อแก้วจินดามณี50 บาทไม่ได้จ้ะ จะให้ดูนี่โอ้โหสวยขนาดนี้เดี๋ยวป้าอ้อยจะไปเปลี่ยนกระถาง6 นิ้วก่อนเพราะว่าผ้าได้จำนวนน้อยแล้วเนี่ยนะโอ้โหดูสิสวยมาก เอาไว้ก่อนเนาะ สุดท้ายนี้เนาะจ๊ะเพื่อนๆก็ฝาก F บอนซี่เข้าป้าอ้อยด้วยนี่ต้นละ50 บาทกระถางละ50 บาททั้งหมดเลยวันนี้ใครอยากได้ต้นไหนก็จะเป็นบอนเก้าบอนโบราณก็เป็นบอน rare item แต่ item สมัยก่อนไม่ใช่ item สมัย ประมาณนี้นะจ๊ะป้าอ้อยก็จะมีมาให้พี่ป้านาอาเนาะเนี่ยผ้าชิ้นไปแล้วก็ใส่ตู้นี้ป้าอ้อยเอาออกมาประมาณ24-25 วันพอใส่ตู้ได้1 เดือนก็ออกมาเพื่อจะรอเปลี่ยนกระถาง6 นิ้วแต่มันเปลี่ยนไม่ทัน ก็เลยเอามาแบ่งปันก่อนจ้ะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะไม่มีที่ไว้ไงป้าอ้อยก็เลยยังไม่ได้ทำที่มันเต็ม ก็เลยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆกระถาง4 นิ้วก้อนเนาะจะไม่ได้มีมาบ่อยหรอกจ้ะ4 นิ้วอะเพราะว่าอยากจะค่ายบอนที่มันแข็งแรงแต่จริงๆของป้าอ้อยก็แข็งแรงแล้ว รับรองได้เนี่ยเห็นปะต้นใหญ่ประมาณนี้ทางนั้นสูงๆทางนั้นแล้วก็แข็งแรงแล้วทางนั้นจะไม่มีบอนปอแปปัวเปียไม่มีจ้ะเนาะเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจถึงจะราคา50 บาทก็แข็งแรงจ้ะ รับรองสุดท้ายนี้ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะ <coughs> ขอโทษ ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะป้าอ้อยยังส่งบอนซี่เหมือนเดิมนะจ๊ะส่งทุกวันนั่นแหละมันไม่ได้ขายได้เยอะหรอก <laughs> แต่แพ็คคนเดียววันหนึ่งก็ได้4 ลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงที่หยุดเนี่ยจ้ะมันติดวันหยุดก็เลยไม่ได้ส่งมันก็เลยเอามารวมกันเนาะมันก็เลยช้าไปหน่อยแต่ทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลนะจ๊ะแต่ก็ไม่มีใครทวงหรอกแต่บอกไว้ก่อนร้อนตัวไม่ขาดร้อนตัว <laughs> จ้ะสุดท้ายฝากเพื่อนใหม่อย่าลืมฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ป้าอ้อยขอเพื่อนทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า